เน่ อ่ะปิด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 
นี่นะ
นี่แน่โอ้โหสุดยอดทำไมหนูเป็นเด็กอย่างนี้ลูก
โชว์โชว์โชว์ออกเลยสิลูก นี่
โอ้โห ข้าวอุ่น
จะได้ใช้ได้อะเนี่ย
มันจะมีประโยชน์เลยวะเนี่ย แม่รู้ละเราจะต้องทำรัดรอบไปที่หัวไม่อีก สนุกสนุกไม่หนักปิดไปเลยสนุก
แล้วเขาดึงดึงก็หลุดมาที่คออยู่ดีฮะ ก็
เขาไม่เอา
ทำไมเด็กคนอื่นเขาใส่เขาเรียบร้อยเขาไม่เห็นมีใครยุ่งกับหนูเลยโตกว่าหนูก็มีเด็กกว่าหนูก็มี
เขาอาจจะเด็กกว่านี้มั้ง โตกว่าหนูก็คงรู้เรื่องแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังเล่นอยู่เนี่ย นี่นะ
นี่แน่
เอาไปได้แล้วเอาไปได้แล้ว
สงสัยพ่อแม่ต้องใส่ต่อ
ข้าวอุ่น
นี่ไง
จะช่วยคอหนูได้ไหมเนี่ย
เขาคงรำคาญ คงรำคาญหายใจไม่สะดวกไง นี่ไง เขารู้แล้วดึงไม่ยาก
ไม่ให้ดึงแม่ดึงอุ้ย
นี่
หัวมีสัก
พอ